โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็อยู่กับโอเวอร์บูเช่นเคยนะครับแหมเป็นไงกันบ้างฮะกับสัปดาห์ที่แล้วที่เปิดไปกันนะครับ Perfect ระฟ้าแล้วก็สายน้ำแห่งนภา
ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ <laughs>
ของบูธนี่ได้อยู่ของเพื่อนๆนี่เป็นยังไงกันบ้างมาแชร์กันได้นะในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคราวที่แล้วที่เรา
ได้อยู่ ครับ
Unbox Battle กันไป
ครับ
เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วว่าเราได้อะไรบ้างแต่จริงๆเราไม่ได้เปิดแค่นั้นพวกเราก็มีไปเปิดกันหลังบ้านด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาขิงการ์ดกันว่าอัลบั้มของพวกเราเนี่ยมีอะไรที่พวกเรารู้สึกภูมิใจอยากจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะอ่ะ
อา โอ๊ย
นี่เดี๋ยว
เยอะเลย บอกเลยผมก็มีอยู่ <chuckles>
ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมจะเป็นคนที่ชอบ character card แต่จริงๆแล้วผมก็มีการ์ดพวกโปเกมอนที่สะสมอยู่เหมือนกันนะอย่างผมจะจัดเรียงไว้แบบประมาณว่าอ่ะสองหน้านี้ผมก็จะเป็นการ์ด
นะ
VMAX ใช่ไหม
อ๋อ เรียงอย่างงั้นเหรอครับ ของผมเรียงแบบเป็นธาตุอะครับ
อ๋อเรียงธาตุ
ใช่ ของผมเรียงธาตุ
เข้าใจ โอเคเหล็ก
บางทีก็เรียงไอเทม
ก็เหล็กหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ
อ๋ออันนี้สายฟ้าโอ้โห
อืมสายฟ้า
เรียงแบบบูธก็สวยดีเหมือนกันนะก็อัลบั้มของแต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนกันเนอะ
อา ใช่ครับ บางคนเขาก็เรียงแบบเป็นหมายเลขแบบ
วิธี
1 แฟ้มอะ ก็เป็นแบบของชุดนั้นไปเลยก็มี
โอ้โหอันนั้นเก็บยากเหมือนกันนะแต่คน
ใช่ อันนั้นแบบโอ้โฮ สายแบบ ผมนับถือเขามากเลย อย่างเงี้ย <chuckles>
ใช่คนที่เก็บได้เรียงเบอร์นี่สุดยอดมากนะฮะอ่ะ
อืม
วันนี้นะครับพวกเราจะหยิบมา5ใบ
5 ใบ
เอามาโชว์กันดูว่ามันมีความทรงจำอะไรทำไมถึงชอบ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าคราวที่แล้วเรามาขิงการ์ดกันใช่ไหมเรามีคนตัดสิน
ครับ อา
บูธกับเซียนโอโตะแล้วมีพี่ดอลลี่แต่วันนี้เนี่ยไม่มีใครตัดสินเพราะฉะนั้นเราได้รับโจทย์มา5ข้อจาก
ครับ 5 ข้อ
ใช่จากพี่ๆ Pokemon Thailand Official นะฮะเขาจะกำหนดมาไว้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะแต่เรายังไม่รู้เราจะโชว์กันก่อนอย่างเช่นเราโชว์กันเสร็จ เปิดขึ้นมาเงื่อนไขก็คือว่าใครที่มีการ์ดของใครมี
ครับ
HP มากกว่าชนะ
อืม
อารมณ์นั้นประมาณนั้นนะฮะก็คือวันนี้ไม่มีใครตัดสินเพราะฉะนั้นผู้ชมตัดสินแล้วก็เงื่อนไขที่ได้มาจะเป็นคนตัดสินนะครับโอเคผมว่านะเพื่อนๆน่าจะอยากจะรู้กันแล้วว่าการ์ดทั้ง5ใบที่พวกเราจะเอามาขิงกันเอามาโชว์กันวันนี้มีอะไรบ้าง
ครับ
ผมว่าให้บูธก่อนเลยดีกว่า
อา งั้นผมโชว์ใบนี้ก่อนแล้วกันครับนี่ครับ
ใบอะไรฮะ
นี่
อ๋อโอ้โหนี่
Harem V ครับ
อันนี้คือคุณโชว์การ์ดใบที่ผมอยากได้
<laughs> ผมรู้ว่า Edwin อยากได้ นี่ Harem V ครับ นี่
อันนี้เป็น Alternate Art
เสียงแสบ ใช่ครับ AA ครับ อันนี้เปิดแบบหลังกล้องมาเลยนะเนี่ย <chuckles>
เปิดหลังกล้องแล้วได้มาใช่ไหม
ใช่ครับ
คือ Alternate Art เนี่ยถือว่าต้องถือว่าเป็นการ์ดที่หายากที่สุดอันนี้คือการ์ดที่ผมอยากได้นะครับ เพราะว่าปกตินอกจากการ์ดแล้วผมก็ชอบชาเลมวีเป็นชาเลมเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ที่ผมเลือกใบนี้มาก็เหตุผลนี้ครับ เลือกมาสู้ก่อนเลยครับ <chuckles>
<laughs> เอามาโจมตีผมโดยเฉพาะ ตอนแรกอ่ะผมใบแรกของผมอ่ะผมตั้งใจเป็นใบอื่นนะ แต่พอบูธหยิบชายเลมวีมาเนี่ยผมว่าผมต้องเปลี่ยนแล้วนะใบแรกของผมจะต้องเป็นใบนี้ฮะ
ทำไมครับ? เฮ้ย โอ้โฮ Kairyu <laughs>
ผมก็มีเหมือนกัน <laughs> ผมก็มีเหมือนกันไคริววี
โอ้โฮ
นี่มันธรรมดาซะที่ไหน นี่
ผมอยากได้กว่า Charem นะเนี่ย อันเนี้ย <laughs>
ไคริววีจริงๆเราแลกกันได้ป่ะ Trading Card Game มาเราแลกกัน
แลกกันได้ครับ แลกกันได้
นะฮะมาดูกันดีกว่าว่า2ใบนี้นะครับด้วยเงื่อนไขที่เราได้มาจากพี่ๆเขาใครจะเป็นฝ่ายชนะอ่ะไปดูกันเลยครับข้อแรกตึดึง
ครับ อา ข้อแรกอะไรครับ?
การ์ดที่มีหมายเลขการ์ดมากกว่าเป็นฝ่ายชนะ ดูข้างๆ SR
ข้าง ๆ SR นะครับ
ของผมเบอร์74ฮะไคริว
โอ้โฮ อ้าว งั้นผมก็ 72 ครับ <chuckles>
ผม 74ครับชนะไปแค่2เลขโอเค
โอ้โฮ นิดเดียวเองอะ นิดเดียวจริง ๆ อะ
โอเคอ่ะผ่านไปใบแรกครับเรามาใบที่2กันเลยดีกว่านะฮะใบที่2เดี๋ยวผมจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับคือผมคิดว่าพอจะมองออกแล้วว่าการ์ด5ใบที่เรามาขิงกันเนี่ยน่าจะมาจากชุดหลังๆนี่แหละ <laughs> แล้วเนื่องจากว่าชุดล่าสุดนี้ผมเปิดไปเยอะอยู่ผมก็เลยได้สิ่งนี้มาฮะนี่
โอ้
การ์ดที่ใครๆก็อยากได้
โฮ ผมอะอยากได้ครับ
นี่
Hibana
คิบานะครับผมคิบานะ
SR เหรอ
SR ถูกต้องถูกต้อง
สวยครับ สวย
เขาเป็นการ์ดเทรนเนอร์ SR ที่น่าจะมีคนอยากได้มากที่สุดของชุดแล้วมั้งเพราะว่า
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่แค่พวกเราที่ชอบนะสาวๆก็ชอบเป็นพิเศษตัวนี้นะคิบานะครับบูธของบูธเป็นยังไงฮะ
โอ้โฮ เล่นแบบเป็นเซตล่าสุดเลย จริง ๆ มันมีอยู่ใบหนึ่ง แต่ผมอยากจะเก็บเอาไว้นะครับ เอาไว้ใช้อีกในรอบหลัง ๆ แต่ผมต้องใช้ใบนี้ก่อนครับ เพราะว่าผมได้เปิดบล็อกของ
เอาเลยเหรอ
Evo Hero เพิ่มอีก 1 กล่องนะครับ ผมก็ได้ใบนี้เพิ่มนะครับ
อ๋อ
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โห Alternate Art ของเอฟฟี่
Effie ครับ AA ครับ
อันเนี้ยโอเคบอกเลยว่าสู้ได้แล้วถ้าเป็นคนมาตัดสินเนี่ยบูธชนะไปแล้วนะฮะเพราะว่ากล่อง EV ปัจจุบันก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนแล้วนะ
ใช่ครับ กล่องหายากครับ
ใช่แล้วถ้าหามาได้เนี่ยถ้าเป็นผมผมก็ไม่ค่อยกล้าเปิดนะเพราะ
คือผมอยากเปิด ผมอยากได้ Blacky อีกใบหนึ่งครับ แต่ได้ Effie มาก็ถือว่าดีแล้วครับ <chuckles> อย่างน้อยก็เป็น
ดีแล้วจริงๆ
AA
ใช่เพราะว่า EV เนี่ยถ้าเป็นบล็อก EV เนี่ยแค่ได้ Alternate Art ผมว่าก็คุ้มละโอ้โหสวยมากฮะผมขอโชว์บ้างดีกว่า
เฮ้ย มีอะไรอีก
ผมก็มีอยู่ใบหนึ่ง
<laughs>
เอาล่ะอ่ะเราก็โชว์กันไปแล้วนะครับโจทย์ในข้อที่2ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับดูเลยครับตึงดึงการ์ดที่มีระดับความหายากสูงกว่าเป็นฝ่ายชนะเอ๊ะเฮ้ยของผมเป็น SR
ผมก็ชนะแล้วครับ อย่างเงี้ย <chuckles>
เอ้าโหผมไม่ <laughs> ใช่ของบูธฉันเรียบร้อยเลยชัดเจนมากฮะ
<chuckles> คือมันไม่ได้หายากแค่ตัวการ์ดนะครับ
เนื่องจากว่า
หายากรวมถึงกล่องด้วยครับ <chuckles>
เท่ากับว่าเสมอกันไป 1-1 นะสำหรับ
ครับ
การแข่งขันในวันนี้เล็กๆน้อยๆนะฮะอ่ะไปดูในใบที่3กันเลยครับ
นะครับ ก็มีการ์ดอยู่ใบหนึ่งครับ ผมตามหามาตั้งแต่ก่อนที่โปเกมอนการ์ดเนี่ยจะมีภาษาไทยนะครับ จนผมได้ใบนี้มาครับ แบบว่าเลือดตาแทบกระเด็นเลยครับ
ไหนดูซิ
ใบนี้ครับ
อ๋อคาปูเทเทฟูอันนี้เป็นแบบ HR สีรุ้งเลย
ใช่ครับสีรุ้งครับ
อันนี้ผมเข้าใจว่าทำไมอยากได้ตั้งแต่ก่อนมีการ์ดภาษาไทยเพราะว่า
ใช่ครับ
พวกเราอ่ะไปเล่นกันมาก่อนแล้ว แล้วตอนนั้นมันเป็นเรียกว่าไงดีน่าจะเป็น meta อันดับหนึ่งของช่วงนั้นเลย นะ
ใช่ครับ
โอเคอันนี้มาจากชุดแรกเลยนะครับ First Impact เลย
ชุดแรกเลยครับ โอ้โฮ ถ้าผมรู้ว่า โหมดแรกใช้ตัวเลขนี่ผมน่าจะชนะครับ เพราะมัน 167 แล้วเนี่ย
<laughs> ชุดแรกๆมันมีเยอะมันมีหลายใบนะครับผมอ่ะมาที่ฝั่งของผมบ้างนะครับ
ครับ
จริงๆแล้ว ผมอยากไปโปเกมอนนะแต่พอดีว่าผมเปิดแล้วมันโชคดีจริงๆมันได้มาอีกอันหนึ่งครับพี่กันได้ครับนี่
นี่เอาตัวเด่นของกล่องล่าสุดมาเลยนะครับเนี่ย
support เด่น support เด่นของทั้งสองกล่องแหมผมรู้สึกว่าคราวนี้ผมโชคดีมาก ผมได้2ใบ <laughs> แล้วอย่างที่ผมเคยบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบการ์ดเทรนเนอร์เป็นพิเศษอยู่แล้วโอ้โหตอนได้มานี่ดีใจสุดๆนะฮะคราวนี้เป็นเทรนเนอร์เจอกับโปเกมอนมาดูซิว่าแบบนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะอ่ะไปดูเงื่อนไขข้อที่3กันเลยครับ
ใช่ครับ
การ์ดที่มาจากชุดเก่าที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
ไอ้นี่ชุดแรกเลย <laughs>
อันนี้ใหม่สุด โอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอเคเรียบร้อย โอ้ผมไม่ต้องมานั่งนึกเลยนะว่ามาจากชุดไหนนะฮะ โอ้โหเก่าสุดกับใหม่สุดนะครับเพราะฉะนั้น
เก่าสุดกับใหม่สุดครับ
บูธเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะครับสำหรับข้อนี้โอเคแหละอยาก ข้อนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเราเก็บมาทุกชุดจริงๆนะแหม
ใช่ครับ
อ่ะไปข้อต่อไปเลยเนื่องจากว่าผมพ่ายแพ้ไปผมขอเป็นคนเริ่มก่อนแล้วกันรอบนี้
อา มาเลยครับ
มา เนื่องจากว่าผมอยากเล่น deck เกราดอสนะครับ
แล้วได้ไหมครับ?
ได้ละ deck เกราดอสเนี่ยเรียบร้อย นะครับแต่ทีนี้พอเปิดไปโอ้ย deck มันงอกว่ะไม่ใช่งอกเพราะอะไรมันงอกเพราะว่าผมได้สิ่งนี้มา
ไหนครับ?
นี่ดิวลันดอนวี
โอ้โฮ
alternate art
โอ้โฮ
พอมันเป็น alternate art ปุ๊บงอกทันทีเลยฮะ
สวยมากอะ สวยมาก ๆ
เพราะมันมาคู่คิบานะเลยครับก็เป็น art ที่สวยสุดๆนะอยากจะมาโชว์ deck ผมเสร็จแล้วด้วยนะ deck ดิวลันดอนนะฮะมีอีก deck หนึ่ง
แล้วด้วยอะ แล้วใบนี้ได้ใช้ไหมครับ?
ใช่แหละ ได้ใช้สิครับ
<laughs>
แต่จะใช้ในกรณีที่แบบว่า fight สำคัญสำคัญนอกนั้นจะเก็บอย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> โอเคครับผม
น่าสนใจมากครับ ผมเลยเลือกใบนี้ออกมาสู้นะครับ เมื่อกี้เห็นโชว์ฮิกานะ มาครับ นี่ครับ
โอ้โห
เฮ้
ถ้าพูดกันตามเรื่องของความคนอยากได้เนี่ยของบูธนี่น่าคนอยากได้เยอะกว่า
มังกรเขียวตัวนี้แหละครับ <chuckles>
ใช่ จริง ๆ แล้วส่วนตัวเนี่ย ผมจะชอบ art ประมาณเลคูซ่า alternate art มากกว่า คือมันจะเป็นภาพมุมกว้าง จะเห็นแบบบรรยากาศเยอะ ๆ นะครับ แต่อันนี้ก็สวยดีนะ เห็นตัวละครใกล้
ใช่ครับ
ๆ นะครับ ของฮิกานะนี่เขาจะเห็นเหมือนกับเห็นความยิ่งใหญ่ของเลคูซ่าเนอะอันนี้คือบูธบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าชอบเลคูซ่า
ใช่ครับ ผมชอบครับ <chuckles>
ฟินเลยฮะ ฟินเลย ไปดูกันดีกว่าว่าถ้าแบบนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะ
อะไรครับ
การ์ดที่มี HP สูงกว่าเป็นฝ่ายชนะ การ์ดเทรนเนอร์จะถือว่าแพ้ทันที ผม HP 220
ไม่นะ ผม 210 <chuckles>
อ้าวน้อยกว่า 10 <laughs> โอเค ชนะไปได้ เนื่องจากเป็น
โอ้โฮ
ดิวลันดอนนะ สายถึก ชนะไปแค่ 10 เท่านั้นครับการ์ดที่มี
อืม
HP สูงกว่า โอ้โห
210 เองอะ นิดเดียวเองอะ แค่ 10 เองอะ <chuckles>
โชคดีไปครับ มา ใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้ายให้บูธเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะฮะ
มาครับ ใบนี้ผมใส่อย่างดีนะครับ เอาไว้ใส่ในตู้โชว์นะครับ ผมเปิดมาแบบแอบเปิดมาเยอะมากครับ แต่ก็ไม่เคยบอกใครว่าผมได้นะครับ ใบนี้ก็คือนี่ครับ
อ๋อมิวทู tag team SR ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คือหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วบูธเขาชอบมิวทูเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
ใบนี้ก็เลยเก็บเอาไว้อ๋อโอเค ใบสุดท้ายที่เอามานี่ก็คือใบเรียกว่าใบโปรดที่สุด
ใบโปรดครับ ก็เลยงัดเข้ามาครับ <chuckles> งัดมาเลย
จริงๆตัวนี้ก็เคยเป็น meta ด้วยนะ เก่งเหมือนกัน
ใช่ครับ ยุค Tag Team นี่แบบสุด
นะครับ ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเราไม่ได้คุยกันก่อนเลยนะ ว่าจะเรียงยังไง
ๆทำไมครับ?
แต่ ผมรู้สึกว่าเราใจตรงกันมากในการที่จะ battle
อย่าบอกนะ
เพราะ
Tag Team เหมือนกันน่ะ
ว่า tag team เหมือนกัน tag team เหมือนกัน
<laughs> ไหน ๆ ๆ
เป็นการ์ดที่ผมได้มาแล้วผมรู้สึกมันสวยมาก
โอ้โฮ
นี่ครับ เป็นโซกาเลโอลูนาอาร่า GX ที่มาพร้อมกับลีเลีย แล้วอันนี้เป็น Alternate Art
อื้อ ฮื อ
นี่ฮะเขา
ใบนี้ผมก็ตามหา แต่ว่าผมได้แค่ SR <chuckles>
<laughs> คือผมมาเป็นคนชอบเทรนเนอร์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอมาครบมีลีเลียด้วยภาพเป็นแบบอย่างสวยด้วยนี่
โอ้โฮยังไงเนี่ย
ดีใจมากนะฮะ ตอนที่ได้มานี่ครับ Alternate Art ของโซกาเลโอกับลูนาอาร่า tag team ใจตรงกันมากเลยเอา tag team มานะโอเคฮะ ก็ของบูธเป็นมิวทูนะครับเรียกว่าเป็นใบโปรดของทั้งคู่เลย
ครับ ใบโปรดครับ
มาดูกันดีกว่าว่าถ้าตัดสินกันด้วยดวงเนี่ย
<chuckles>
ตอนนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะไป นี่ฮะ การ์ดที่มีพลังโจมตีสูงกว่าเป็นฝ่ายชนะ
โอ้ ตายแล้ว <chuckles>
ของบูธเท่าไหร่ฮะมิวทู
ความแรงอยู่ที่ 200 ครับ
ของผมมันมี Cosmic Burn 230หัว เท่ากับว่า
คือมันแรงมากอะท่านี้ คือใบเนี้ยของที่ Edwin โชว์มาเนี่ย มันก็อยู่ใน deck หลักที่ผมเล่น Mewtwo ด้วย เออ ผมเลยเอามาเล่นด้วย คู่ด้วยกัน
ผมเป็นฝ่ายชนะไปเนาะในวันนี้นะครับแต่ว่า
ใช่ครับ โอ้โฮ
ก็
3-2
ดวงอีกแล้ว
เดียว
ก็เป็นการขิงการ์ดกันสนุกๆนะครับพร้
ครับ
อมกับใส่เงื่อนไขมานะครับลองดูว่าถ้าเราลองมาใช้ดวงกันอีกในการขิงการ์ดนี่ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับก็ได้เห็นการ์ดสวยๆกันไปหลายๆใบนะครับการ์ดที่ผมอยากจะโชว์อีกครั้งหนึ่งนะ ก็2ใบนี้นะครับจากชุดล่าสุดเลยนะครับเป็น Alternate Art นะครับ Durandon V แล้วก็ Kairiu V นะครับของบูธมีอยากจะโชว์ไหม
ของผมนี่ครับ
นี่
อันนี้คือของชุดล่าสุดนะครับ เป็น Charem ครับ
ใช่
แล้วก็ Rayquaza V ครับ
ใช่ครับก็เราก็ใส่ภาพให้ดูกันไปแล้วเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็
ใช่ครับ โอ้โฮ ช่วงหลัง ๆ บล็อกหลัง ๆ นี่แบบเริ่มจะมี การ์ด Rare ระดับนี้เยอะขึ้นเรื่อย
อาร์ตลับ
ๆ นะครับ
ใช่ใช่แล้วเวลาตามหาเนี่ย พอตอนลุ้นการเปิดการ์ดเนี่ยส่วนใหญ่ช่วงหลังผมจะลุ้นอยากได้ Alternate Art มากกว่าแล้ว
ครับใช่
นะครับผม
อย่างน้อยขอสักใบหนึ่งครับ ต่อ 1 กล่องครับ อะไรก็ได้ครับ
ใช่ ตอนหนึ่งกล่องอันนี้ต้องดวงดีมากนะถ้าสมมติเปิด5กล่องได้ Alternate Art 5 ใบ
ดูดีมาก ๆครับ
นะครับผม อ่ะก็เป็นการขิงการ์ดกันระหว่างพวกเรา2คนถ้าจริงๆนานๆทีมีแบบนี้บ้างก็ดีเหมือนกันนะได้โชว์การ์ดที่พวกเราภูมิใจนะครับผมโอเควันนี้ก็สำหรับพวกเรา2คนก็สนุกแล้วแหละได้โชว์การ์ด
ครับ
ยังไงไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับกับ EP ต่อไปของเมาส์มอยหน้ายิมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราแล้วมาดูการ์ดที่พวกเราได้สะสมเอาไว้นะครับใครมีการ์ดอะไรอยากจะพูดถึงนะฮะมาพูดถึงกันได้นะครับว่าสะสมอะไรกันอยู่นะตอนนี้มีกี่แฟ้มกันแล้วนะครับแล้วก่อนจะจากไปในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
ผม
แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับวันนี้ก็จากเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ